สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เรามาอยู่กันที่ บ้านโคกงิ้วครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมครับกับ ค่ายของคุณนวันฟาร์มครับ และ วันนี้ ได้พามาเยี่ยมชมครับกับ เจ้าวัวครับ ที่ เพิ่งคลอดครับ เป็นคลอดเมื่อวานนะพี่เนาะ
เมื่อวานครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
นี่ครับ คลอดเมื่อวานครับ ในช่วงเย็นครับ เป็นอีกหนึ่งทายาทครับ อีกหนึ่งผลงานครับ ของดาวข้างฟ้าครับ ที่ ได้ลงรับไปแล้วครับ และได้ ปล่อย ผลงานครับที่เกิดจากการผสมหลอดครับ เป็นเพศเมียครับ
มันจะไม่ได้กินเนี่ย
นี่ครับเป็นเพศเมียครับ ที่มี สีคล้ายๆพ่อเลยครับสำหรับ ลูกวัวตัวนี้ครับ อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งทายาทครับ ของ เจ้า ดาวข้างฟ้าครับ หรือว่า เอช เค ห้าสองศูนย์ ครับ ที่ได้ ลงรับไปครับ แต่ได้ สร้างชื่อเสียงครับ หรือว่าสร้างผลงานครับ ให้กับ แม่วัวครับ หลายๆตัวครับ สวยงามทีเดียวครับผม โครงสร้างนี่ว่า ตัวใหญ่ครับ แข้งขา ใหญ่มากๆครับ นี่ครับ เกิดจาก แม่วัวลูกผสมครับ ดูครับ ใบหูไม่ต้องพูดถึงครับ ใบหูตก เช่นเดียวกันเลยครับ นี่แหละครับ กับผลผลิตที่ แลดูสวยครับ คุ้มครับ คุ้มกับการเลี้ยง คุ้มกับการดูแลครับ ได้เพศเมียกลับมาถือว่า แน่นอนครับ ไว้เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีเลยครับ พ่อเขาถึงจะเสียแล้วครับ แต่ก็ได้สร้างผลงาน ไว้เต็มบ้านเต็มเมืองครับ นี่แหละครับ หาชมยากครับผม ติดตามเรื่อยๆครับ ติดตามกันต่อไปครับ ตัวนี้ก็เพิ่งคลอดเมื่อวานครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ ให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ